หืม
จะคิวคิดนะ
เอามันกินอ่ะมาเหมย ถุงขยะ สวัสดีพี่น้องปองฝ่ายเบิร์ดสุขุสุขน
ยังไม่หมดเลย
วันนี้อยู่บิ๊กซันชัยภูมิ ไป จะไปข้างในเหรอ เขาทางนี้ เขาในเมืองนี่
เดินดีๆไม่ชอบเดิน
ถุงขยะไม่มีหรอ ไปดูถังขยะ เหมยไปไหน
ถ่ายกันอยู่ เดินไม่ดูอะไรเลยไปอย่าง
เออ ไม่รอป้าเลยทำไมไม่รอใคร
กินเลยไม่กิน
กินอร่อยไหม อร่อยไหม ทำไมไม่รอใคร รีบไปไหน
มองไม่เห็นรีบไปดูไหน
ก็ตัวเองไม่ดูคนอื่นเลย ไป ชั้นสองลงหนังตรงไหน
มีเงินอยู่
กี่บาทมีเงินกี่บาท มี12 บาทพอเหรอ
3 บาท
พอเหรอเมย
มันก็เงียบอยู่นะ
เออมันไม่มีคนเลย
มันไม่ได้อย่างขนาดนั้น
บิ๊กซันชัยภูมิ ที่เงียบเลย
ที่นี่คนหนึ่ง
อะไร
มันก็เรียกแบบนี้แหละ
ขี่รถไหมเมย จะไปดูโรงหนัง
เล่นค่ะตอนแรก
เล่นอะไร
เล่น
แล้วในนี้ เรียนเป็นหรือเปล่าเมย เรียนเป็นใช่ไหม เห็นแล้ว อ้าวป้าไปไหนแล้วไปไหนอ้าวไม่เล่นไม่เล่นเหรอ อะไร ถ่ายรูป ประมาณเท่าไหร่
เขาที่เลือกสิ
เลือก เลือกเอาเลือกเอาไหน
ให้มันใส่ไม่ต้องใส่
ลุง
เดี๋ยว อะไร เร็วๆเมื่อใช้ไหน
ฮัลโหล
เลือกเอา
หัวของเขาหน่อยว่ารถใส่ โอ้เขาเกี่ยวคือ
จะถ่ายรูปให้ นั่นแหละมือใส่สีแดงสวย เลย เอาไหน
ใส่สับปะรด
สับปะรด
นี่ใส่สับปะรดนี่เหรอ
ไป
ไป
อันนี้ใส่สับปะรด
ถ่ายรูป
ใส่อะไรเร็ว
ไปฮัลโหลไหม เสียตังค์ไหมเนี่ย แล้วเสียตังค์ไหมเนี่ย
เสียดิ
กี่บาท
100
100
เก็บไว้ไงถ่ายเก็บไว้ปิดม่านอายเขา
อ๋อ 100เลย ถ่ายรูปกันสแกนใจ
สแกนใจ
เออเหมยดิ
เหมยถ่ายดีๆนะ
เออ เหมยถ่ายดี
มีไม่ต้องเงิน
สแกนจ่าย100 บาท เอาไว้
ไม่พอมี20 บาท
พอไหมนะ100ได้กี่ใบ
ใส่แค่นี้เหรอใส่แค่แว่นพี่ใส่ดีๆดิ
ก็เหมยใส่ให้ นี่ เอาเหมยเป็นคนใส่ให้ สแกนจ่ายแล้ว
อุ้ยแพ งจังรีบยิ้มนะเดี๋ยวมันไม่ทัน
เออเหมย เล็บยิม เห็นลุงไหมเนี่ย
มองตรงนี้มองตรงนี้
เห็นลุงไหมเนี่ย
หนึ่งสองสามเอาแบบไหนเอาแบบยาวหรือแบบไหน
เอาแบบไหนก็ได้
เอาแบบไหนดี
เอาสวยๆอ่ะเอาสวยๆก็ได้
สีไหนอ่ะ
เอานี้มาเอานี้ดีกว่า นับ สี่รูปนะ รูปแรกเร็ว
เออเร็ว
7 6นี่ดูอันนี้ดิพี่เข้ากล้องดิ
เสร็จแล้ว
เออยิ้มดีๆ
เอายังไม่ได้อีกรูปนึง
เฮ้ยช้าง พี่หน้าไม่เข้ามาเลย เร็วๆ อีกรูปนึง เร็ว
เดี๋ยวแล้วไหมอีกรูปนึง
มาประจู อะไรอ่ะ
เสร็จแล้ว สวย
ไปรอข้างนอก
ไปรอข้างนอกเหรอ
เขาจะปีนออกมาข้างนอก
ไป เสร็จแล้ว รอตรงนี้ใช่ไหม
เฮ้ยนี่ไง
ได้แล้ว ไหน ไหนดูดิโชว์ปัง โอ้สวย
พี่ตองได้แล้ว
ได้แล้ว ทำอะไรอีกสแกนใจเหรอ
ไม่เอาลูกเนี่ย
ไหน
พ่อหนูทำแบบ
ได้แล้วไป
เอาไปเก็บให้เขา
เอาไปเก็บเอาขวด ขยะ ไป ไปไหนต่อวันนี้ ไปดูนางเหรอ
พี่ตองเนี่ย
โชว์นี่ไหมโชว์รูปนี้
แล้วยัง
ได้แล้วเลย
แล้วทำไมเขามีซองด้วย
เออเอาซองใส่ ได้ปะล่ะ
ร้อนมาก ร้อนมาก เก็บตัวยัง เนี่ยนี่ไง
ลืมแล้ว
ว่าไงตรงโต๊ะนั่งมันมีถังขยะเดียว
ไป ไหม อะไรคืออะไร ไปไหนต่อ ฮะ อยากเล่นอันนี้ จะเล่นอันไหน
กับลุง
ฮะ
จะเต้นกับลุง
จะเต้นลุงเต้นไม่เป็น เต้นไม่เป็น อ๋อมันคืออะไรเนี่ย
เล่นก่อน เรื่องแรก
ยอดเรียนเหรอ ยอดเรียน
สอง
เนี่ยแหละที่พี่ดีใจว่าเหรียญอะไร
ไหน
เอามาเล่นดิ
เต้น
ใช่เหรอ
อ๋อเนี่ย
เต้นได้หมดเลย
ไหน
เอามา
เดี๋ยวเต้นแต่
โอเค
ไปดีก็ไม่เต้นกับลุง
ไป ลุงเต้นไม่เป็น
ไปเต้นกันนะ
ไอ้เมยเต้น ไอ้เมยเต้น
เนี่ยลุงเต้นไม่เป็น
เออให้เมยเต้นคนเดียวนะ
ไม่ลุง
เต้นไม่เป็นลุง
เร็วเร็ว
เต้นไม่เป็น
ไปเล่นอย่างอื่นไปเล่นอย่างอื่นลุงเต้นไม่เป็น
เออคนเต้นไม่เป็นเนาะ
ฝั่งนู้นก็มี
ไป เอาเมยเต้นคนเดียว ไปมานี่ คาราโอเกะ
โอเค
มานี่
ลุงใส่เลย
เอามา
หยอดเหรียญนี่แหละ
พี่จะเล่นอ่ะ
เออเล่น
ให้ลุง
ใครจะต่อย
อันนี้พี่เลย
ตาย
อยากให้ลงหน้าพี่
เออถือ
อย่าแอคเยอะไม่ได้แล้ว ทำไมแค่นั้น แค่นั้นอ่ะ
อ้าวได้เท่าไหร่ ไม่ได้เอาไหม ไม่เอาต่อย นี่ เยอะ
824
8,000 ฮะ เห็นได้
เข้าไป
6 เหรียญไงมันต้องหยอด60 บาท
ของพี่เนี่ยไง
ครึ่งชั่วโมง
อย่าวิ่งเดี๋ยวล้มอีก
มันได้ไหมอ่ะ
มันไม่ได้หรอกมันคนละเหรียญ มันหยอดไม่ได้หรอกคนละเหรียญกิบตุ๊กตาไหม เอาตัวไหนเดี๋ยวคีบให้ เอาไว้เอาตัวไหน เหมย ได้กี่ลูก เออ โยนไม่โดนเลย เอาให้เข้า เอาให้เข้า ไม่เข้า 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 อ้าวโยน หยิบนี่ดิ โอเคโอเค
ต้องเล่นแค่ฝั่งนี้
เล่นยังไง
เล่นฝั่งนี้ โอ๊ย ไม่ไง นี่ไง โอ้ย
อ่า
มันจะกดได้ยังไง มัน ตามเขาก็ค่อยมาเนี่ย
มันจะไม่ตรงเวลาไม่ตรงนะ ไม่ตรงจังหวะเลย